ไม่ได้ละโมบโลภมากแต่อย่างใดแต่อยากจะมีเอกสารสิทธิ์เป็นของตัวเองอยากจะมั่นใจว่าเออนี่แหละ เป็นหลักฐานว่าเฮ้ยเอาไว้ให้ลูกและหลาน บางคนเนี่ย บางคนทำกินมาทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยครับทำไร่ทำนาทำสวน จนตายจากโลกนี้ไปก็มอบให้กับลูกหลานต่อไปก็ไม่เคยมีการมาร้องเรียนที่ดิน สวัสดีไม่ไกลเถื่อนนะครับ ไม่มี แล้วถามว่าชาวบ้าน ชาวบ้านเนี่ยเขามีเอกสารสิทธิ์อะไรไหมมันก็มีตามที่เคยถกเถียงกันนั่นแหละ มันก็จะมีสคหนึ่งพทบห้าที่เคยเล่าให้ฟังบางคนเขาไม่มีนะเขาไม่มี มีก็เป็นบางครอบครัว มีใบภาษีดอกยงดอกหญ้านะครับบางบ้านเขาก็ไม่มี เพราะอะไรรู้ไหม ปู่ย่าตายายบางทีเขาก็ไม่เขาทำเอกสารไม่เป็นเขามองแค่ว่าเฮ้ยจากพ่อจากตาจากยายสู่ลูกสู่หลานก็มอบให้กันทำกินไปเราก็ไม่ได้ไปลุกลานอะไร มันเป็นลักษณะนั้นนอกเหนือจากนั้นก็จะมีสมุดเขียว สมุดเขียวจากเกษตร ก็มีอย่างก็ทำกินมาเรื่อยๆบ้านอื่นเมืองอื่นเขาก็ไม่ได้มีการร้องเรียนที่ดินกัน ไม่ได้มีการร้องเรียนไม่ได้มีการอะไรกันเลย มา มามีแต่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้แหละ ที่มีคนไปร้องเรียน เมื่อไปร้องเรียนแล้วเนี่ยผมจะบอกให้นะคน ฝั่งทางนู้นเขาเคยพูดว่า ถ้าพื้นที่พื้นที่ของเขาเนี่ยถ้าพื้นที่ของเขาโดนร้อง จะเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน ถามว่าจริงไหม มันก็มีส่วนจริงนะเพราะอะไรรู้ไหมครับคือก็หมู่บ้านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาก็ทำกินกันมาเขาให้ทำกินมา แล้วไม่ไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปร้องเรียน ไม่เคยคิดว่าจะมีคนไปร้องเรียนพื้นที่ดินอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ นะครับเขาก็ทำกิน เขาก็ทำกินกันไปเรื่อยๆปวดไกลก็ได้ สวัสดีพี่กนกพรครับผม ทีนี้เนี่ย ที่ดิน ทุกที่นะครับถ้ามีคนไปร้องเรียน มันก็เป็นเรื่องนั่นแหละ แม้แต่วัดนะครับ คุณลองไปร้องเรียนที เป็นเรื่องไหมเป็นเรื่อง <laughs> เออ เป็นเรื่องนะ ที่พักสงฆ์นี่ก็เป็นเรื่องนะถ้าจะเอาเรื่อง เออ มัน มันผมถึงบอกแล้วว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยเขาก็ไม่อยากทำหรอก ทำไมเหรอครับ เขาไม่ได้ทำเพื่อความสะใจนะเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยบางทีเขาก็ตักเตือนแล้วก็จบ เพราะอะไรรู้ไหม ลูกหลานคนอยู่ในหมู่บ้านคนอยู่ในละแวกใกล้เคียงก็เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ถ้าเขามาตรวจยึดมานั่นมานี่ มามีปัญหากับชาวบ้าน แล้วคุณลองคิดดูสิว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะอยู่กับชาวบ้านยังไง จะอยู่จะอยู่กับชาวบ้านยังไงไม่ใช่ว่าคุณถือกฎหมายแล้วคุณจะอยู่ได้มันก็อยู่กันลำบาก ผมถึงบอกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเขาถึงอยู่กันมานาน ป่าไม้กับชาวบ้านก็อยู่ด้วยกันเนี้ยมาโดยตลอดไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เขาก็รู้เราก็รู้เพราะเราก็ต้องทำกินเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็มีไร่มีนา บางทีพ่อแม่เขาก็อยู่ในในเขตนี้เขาก็อยู่กินกันไป ไม่ได้มีการร้องเรียนกัน นอกจากว่าจังๆจังๆก็คือว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปเจอเขาลาดตระเวนไปเจอคนกำลังเลื่อยไม้อยู่ก็ต้องจับไม่จับเขาก็ยึดเขาก็ยึดเลื่อยเลื่อยยนต์ แล้วคนที่ คนที่ตัดไม้เขาก็หนีไปแล้วก็ได้เลื่อยยนต์เขาก็ มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ นั่นแหละ ทีนี้เนี่ย พอมีพอมีเรื่องการร้องเรียนเกิดขึ้น พอมีเรื่องการร้องเรียนเกิดขึ้น มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไหมมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน คนที่ร้องเรียน แรกๆเริ่มเดิมทีเนี่ยนู่นครับ พ่อพระเอกและแม่นางเอกโดนร้องเรียนก่อน โดนร้องเรียนเรื่องการถมดิน เรื่องไม้มะค่าแต้ เรื่องลุกป่าสองงาน นั่นแหละครับเรื่องกฐินป่าเรื่องเจาะบาดาล เรื่องเสาไฟฟ้าเรื่องหลังคาล้ำเรื่องเทปูนติดถนนลาดยาง โดนตรวจสอบเรื่องภาษี คือ โดนร้องเรียนมาตรงนั้นเขาเจอมาตรงนั้นไง ผมจะบอกให้เขาเจอมาตรงนั้น ทีนี้เรื่องราวเนี่ย เขาได้ร้องเรียนกลับคืนไหมพ่อเพและแม่เอกได้ร้องเรียนกลับคืนไหมไม่เขาไม่ได้ร้องเรียนกลับคืน เขาก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเขาโดนกลั่นแกล้ง โดนกลั่นแกล้งหรือ คือร้องเรียนอ่ะมันโดนอยู่แล้วแหละแม้แต่ไอ้ตักไข่น่ะ ถามว่าผิดไหมถ้าเอาจริงๆถ้ามันอารมณ์อร่วยก็ได้อยู่แต่ถ้าร้องเรียนมันก็ต้องผิดก็ต้องโดนปรับ มันก็ต้องโดนปรับทีนี้เขาได้ พ่อเพและแม่นางเอกได้ไปร้องเรียนที่ไหนไหมไม่ เขาไม่ได้ไปร้องเรียนชาวบ้านอืม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาต้องอยู่กับชาวบ้าน ถ้า ถ้าไปร้องเรียนพื้นที่ของชาวบ้านคุณจะอยู่ยังไง พ่อเพและแม่เอกจะอยู่ยังไง ก็อยู่ลำบาก เพราะว่า โลกมันแคบนะทุกวันเนี่ยโซเชียลมันอยู่ในมือ อืมโทรศัพท์ทุกคนอยู่ในมือสามารถรู้ฟังเข้าใจแม้แต่แม้แต่ผมเล่าอยู่เนี่ย มันทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้เนี่ย เมื่อ เมื่อมีการเมื่อมีการร้องเรียนแล้วพ่อผีและแม่เอกเขาไม่ได้ร้องเรียนกลับจากนั้นทุกอย่างมันเงียบนะ ทุกอย่างมันเงียบทุกอย่างมันก็เงียบไปวันดีคืนดี วันดีคืนดีมีคนไปท้าทาย วันดีคืนดีมีคนไปท้าทายอันนี้ผมเล่าให้ฟัง หรือมาให้ฟังตั้งแต่แรกที่มันที่มันจะมีปัญหาเนี่ยนะ อียานไปท้าทาย ยานไปท้าทายไอ้สามชั้น กับร้อยเอ็ดแล้วก็มีนักกฎหมายสีสุขไปท้าทายเขา มันเป็นการท้าทาย YouTube ด้วยกันเอง ยานก็เป็นยูทูบเบอร์ อ่านักกฎหมายคนหนึ่งก็เป็นยูทูบเบอร์ไปท้าทายใครไปท้าทายไอ้สามชั้นแล้วก็ร้อยเอ็ด เขา เขาก็เลย เขาก็เลยไปร้องเรียนไปร้องเรียนที่ดิน ที่ดินห้าไร่ แต่เมื่อร้องเรียนที่ดินห้าไร่แล้ว เมื่อไปร้องเรียนที่ดินห้าไร่เสร็จปั๊บ ก็จบไป เขาก็ไม่ได้เกิดปัญหาไม่ได้เกิดมีประเด็นอะไร ก็คือก็คือให้ทำกินไป ทีนี้พอให้ทำกินไปปุ๊บมันมันกลายเป็นการเยาะเย้ยกัน มันกลายเป็นการเยาะเย้ยกัน นี่คือจุดเริ่มต้นนะ มันเป็นการเยาะเย้ยกันว่าสามชั้นและก็ร้อยเอ็ดไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรพื้นที่ห้าไร่ได้ จากนั้นก็มีการเยาะเย้ยกันต่อ อืมว่ามึงมึงมึงทำได้แค่นี้เหรอมึงไม่สามารถทำอะไรกูได้ จากนั้นเนี่ย ร้อยเอ็ดกับสามชั้นมันก็ทำต่ออีก เห็นไหมมันไม่จบเนี่ยแทนที่มันจบไปแล้วนะแทนที่มันจะจบไปแล้วแต่ก็ ก็บอกว่าเอ้ย มึงทำอะไรกูไม่ได้ จากนั้นก็มีการเยาะเย้ยกัน โดยมีการหัวหอกหัวหอกอียานแล้วก็นักกฎหมายคนหนึ่งรู้เรื่องกฎหมายคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ คนหนึ่งด่าไปด่าไปด่าไปแล้วก็ไม่มีใครฟ้องมันได้อีกคนหนึ่งก็อาศัยเจ้าเล่ห์เป็นนักกฎหมาย ไปท้าทายใครไปท้าทายไอ้สามชั้นแล้วก็ร้อยเอ็ด ทีนี้เป็นยังไงครับ พอเขาดำเนินการ พอเขาดำเนินการปั๊บดำเนินการปั๊บเป็นยังไง พื้นที่ นู่นครับทีมงานพยัคฆ์พรหม ส่วนกลางมาเลย แล้วพื้นที่โดนอะไรครับพื้นที่โดนยึด เกิดคดีเกิดขึ้นมีคดีเกิดขึ้น มีคดีเกิดขึ้น โดนตรวจยึดเป็นยังไง ถามว่า ใครเป็นคนสร้างปัญหา ใครเป็นคนสร้างปัญหา ไปเยาะเย้ยเขา ไปเยาะเย้ยเขา ทั้งๆที่คุณควรที่จะจบได้แล้ว ทั้งๆที่คุณควรที่จะจบเรื่องนี้ได้แล้วแต่คุณไม่จบคุณไปเยาะเย้ยคนที่ร้องเรียน เขาเลยไปร้องเรียนซ้ำรอบสอง คุณเห็นไหมว่าทำไมถึงมีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาลงพื้นที่เยอะ กว่าจะกว่าจะโดนยึดคือเขาละเอียดละออเขาไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะ เจ้าหน้าที่มาตรวจดูหลายครั้งหลายรอบจนเป็นคดีจนได้ออกข่าว สวัสดีจันเอ้ยครับผม มันเป็นอย่างนั้น อ่า นั่นแหละทีนี้ เมื่อพื้นที่โดนยึด เมื่อพื้นที่โดนยึด พื้นที่ห้าไร่โดนยึด ถามว่าจบไหม ถ้าคุณไม่จบทำไมคุณไม่ไปหาเรื่องสามชั้น ทำไมคุณไม่ไปหาเรื่องร้อยเอ็ด นี่คือสิ่งที่มัน มันไม่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องพวกคุณ พวกคุณไม่ได้ไปหาเรื่องไอ้สามชั้น พวกคุณไม่ได้ไปหาเรื่องร้อยเอ็ด แต่กลับกลายเป็นไปว่าพวกคุณมาหาเรื่องชาวบ้านเรื่องมันอยู่ตรงนี้ ใครเป็นคนร้องเรียนคุณ ใครเป็นคนร้องเรียนคุณ สามชั้นแล้วก็ละเอียดไปร้องเรียนครั้งแรกแล้วก็จบไปพอจบไปคุณก็ไปเยาะเย้ยเขาไปเยาะเย้ยเขา พวกคุณไปเยาะเย้ยเขาว่าไม่มีน้ำยา ไม่มีปัญญาที่จะร้องเรียนไม่เกิดประสบประสบผลสำเร็จ พอรอบสองมาเป็นไงพื้นที่โดนยึด พื้นที่โดนยึดแทนที่คุณจะจงเกียรติจงชังไอ้ร้อยเอ็ดแล้วก็ไอ้สามชั้นแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณกลับกลาย คุณกลับกลายเป็นแบบว่า พื้นที่ ห้าไร่มีปัญหา ชาวบ้านต้องเดือดร้อนด้วย นี่คือปมประเด็น นี่คือปมประเด็นที่ชาวบ้านต้องรับรู้ นี่คือประเด็นที่พยานปากโทต้องรับรู้ ต้องรับทราบเรื่องนี้นะครับ เขาไม่ได้ เขามีปัญหากัน แต่มาลงที่ชาวบ้าน คุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นอียาน อืม อียานและก็นักกฎหมายคนหนึ่งชื่อศรีสุข วิ่ง เดินเรื่อง วิ่งเดินเรื่อง ให้ไปตรวจสอบ ให้ไปตรวจสอบพื้นที่ของชาวบ้าน พื้นที่ไหนที่ เฮ้ย กูมองแล้วว่า เฮ้ย มันน่าร้องเรียน กูร้องเรียนมั่วเลยทีนี้ ทีนี้คือการร้องเรียนมั่วซั่วแหลกลานแล้ว